Hello everyone, in this video we are going to do exercise on page number thirty-nine. G. Draw an animal that has more than four legs and write its name. ให้นักเรียนวาดภาพสัตว์ที่มีมากกว่าสี่ขาหนึ่งตัวพร้อมทั้งเขียนชื่อสัตว์ชนิดนั้น วาดภาพตรงนี้นะคะ แล้วก็เขียนชื่อสัตว์ตรงนี้ โดยประโยคที่เขากำหนดมาให้ก็คือ It is a an มันคือตามด้วยชื่อสัตว์นะคะ ภาพแรกที่คุณครูยกตัวอย่างมาให้ดูก็คือ แมงมุมนั่นเอง แมงมุมภาษาอังกฤษคืออะไรเอ่ย คือ spider ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็จะได้ว่า it is an spider ต้องตัดตรงนี้ทิ้งนะคะ เพราะว่า spider ตัวนี้เป็นเสียงสอเสือหรือเสียงพยัญชนะนั่นเอง เราก็ต้องใช้คำว่า a นั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นประโยคนี้ก็จะได้ว่า it is a spider มันคือแมงมุมหนึ่งตัว สัตว์ชนิดที่สองที่คุณครูยกตัวอย่างมาให้ก็คือกิ้งกือนั่นเองค่ะ กิ้งกือภาษาอังกฤษมีชื่อว่า millipede millipede กิ้งกือนักเรียนก็เขียนคำศัพท์ลงไปตรงนี้เลยนะคะ ขึ้นต้นด้วยตัว M ใช่ไหม เสียงพยัญชนะนักเรียนก็ตัดตรงนี้ทิ้งค่ะ สัตว์ชนิดที่สามที่คุณครูยกตัวอย่างมาให้คือ แมงป่อง แมงป่องมีทั้งหมด แปด ขาใช่ไหมคะ ภาษาอังกฤษเรียกว่า scorpion scorpion แมงป่อง แล้วก็สัตว์ชนิดสุดท้ายที่คุณครูยกตัวอย่างมาให้ก็คือ มดนั่นเอง มดภาษาอังกฤษเรียกว่า ant ant A N T ตรงนี้เป็นเสียงออ่างใช่ไหมคะเรียน เพราะฉะนั้นนักเรียนต้องตัดอะทิ้ง มันจะใช้นำหน้าคำศัพท์ตัวนี้เป็นเสียงออ่างหรือเสียงพยัญชนะนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นมดหนึ่งตัวคือ it is an ant มันคือมดหนึ่งตัว คุณครูก็ได้ยกตัวอย่างสัตว์ทั้งสี่ชนิดมาให้นักเรียนดูแล้วนะคะ นักเรียนก็เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งก็พอค่ะ หรืออาจจะเลือกนอกเหนือจากที่คุณครูยกตัวอย่างมาให้ก็ได้นะคะ นักเรียนสามารถเปิดค้นหาในเว็บไซต์ได้เลยค่ะสำหรับวิดีโอนี้มีเพียงแค่นี้แล้วเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้าค่ะทุกคน Thank you for watching. บ๊ายบาย.